ใช้สิทธิประกันสังคมรักษาไปแล้วเรียกค่ารักษาได้ไหมตำรวจยังไม่ชี้ แต่ถ้าชี้ว่าเป็นฝ่ายถูกค่ารักษาเรียกอะไรได้ไหมพอรักษาจะหายแล้ว ถ้าเกิดว่าชี้แล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูก สามารถที่จะเรียกคืนได้ในส่วนที่เราใช้สิทธิ์ส่วนตัวของเรา และเรายังสามารถเรียกในเรื่องของมูลละเมิดต่างๆได้ด้วยค่ะ อาทิเช่น ค่าขาดรายได้จากการที่เราไม่ได้ไปทำงานที่เขามาชนเรา ค่าใช้จ่ายอื่นๆ อาทิเช่น ค่าเวชภัณฑ์ต่างๆ ค่าทำแผล ค่าผ้าก๊อซนะคะ หรือว่าค่าเดินทางที่เราจะต้องไปทำแผลทุกวัน ค่าเสียเวลาอะไรของเราพวกนี้เรียกได้หมดเลย เตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบ และอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้นั่นก็คือค่าทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บ ก็ให้เอาประวัติการรักษาทั้งหมด รวมทั้งภาพถ่าย แล้วก็เอามาเขียน list บรรยายค่ะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้รับความทนทุกข์ทรมานอย่างไรบ้าง เรียกออกมาได้เป็นตัวเงินนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการเรียกมูลละเมิดจากคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิด แต่ก็คือต้องชัดเจนว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะ อันนั้นเราถึงจะไปเรียกได้ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ปรึกษานอกรอบอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ